โอเคครับ วันนี้ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมนะครับ วันนี้มาอยู่ในเกม Roblox นะครับ ชื่อ map ชื่อว่าHide and Seek นะครับ ผมก็เล่นครั้งแรกนะครับ ไปดูกันเลยนะครับ ว่าจะสนุกแค่ไหนนะครับ ผมก็เพิ่งมาเล่นครั้งแรกเนาะ ผมก็ไม่รู้ว่ามันต้องเล่นไง ก็คือครั้งนี้ผมได้เป็นคนซ่อนนะครับผมก็ต้องซ่อนนะครับ คือแบบเปิดมาใช่ไหม เขาจะเป็นแบบ map สุ่มอะไรเงี้ย เลื่อนสุ่มสุ่มสุ่ม แล้วเขาก็จะเลือกสุ่มคนที่เป็นนะครับ อะไรประมาณนี้นะ ซึ่งผมก็เล่นครั้งแรกเหมือนกันนะครับ ไปดูพร้อมๆกันเลยนะ ผมว่ามันน่าจะสนุกมากๆเลยแบบสนุกพอสมควรแบบมากๆมากๆอะ ตอนนี้เราก็ซ่อนนะครับ คือเห็นหน้าบนไหมครับ จะเป็นเวลาที่ผู้หานี่จะเปิดตาได้แล้วนะครับ หรือว่าออกมาหาผู้ซ่อนนั่นเองนะครับ ซึ่งผมว่ามันเล่นง่ายมากๆเลยนะครับ โอเคครับไปดูกัน ก็คือถ้าเราซ่อนได้จนเวลาหมดเราก็จะชนะนะครับ อันนี้ผมก็ซ่อน ผมก็เดินไปนะครับ หวังว่าจะไม่เจอผู้หานะ โอเค ผมซ่อนแถวนี้ดีกว่า เฮ้ย ผมซ่อนตรงนี้ดีกว่า ผมว่ามันเนียนนะ ซ่อนในหลืบ โอเคครับ ผมซ่อนตรงนี้แล้วกัน กดตรงชั้นเห็นไหมชั้น ตรงขวาตรงเนี้ย ขวาล่างเนี่ย ก็คือจะเป็นแบบ เหมือน bye bye อ่ะ กดชั้นเป็น bye bye อะไรประมาณเนี้ย โอเคครับ ตอนนี้ฆาตกรก็ยังหาไม่เจอนะ ผมจะเดิน เดินไป คือแบบเราเป็นคนตัวเล็กไง แต่ฆาตกรน่าจะ ตัวใหญ่อะไรเงี้ยป่ะ ไม่ใช่ดิ ไม่ใช่ฆาตกรเขาเรียกว่าอะไร ผู้หา ผู้ผิดอีกแล้ว ไอ้ภูมิ ผมก็เล่นคนเดียวนะครับ วันนี้ไม่ได้เล่นกับเพื่อนนะ โอเค ผมจะเล่นไป วันหลังนะครับ ผมจะมาเล่น Roblox อีกครั้งหนึ่งเล่นกับเพื่อนนะครับ cast เกมกับเพื่อนเนาะ โดดได้ไหมอ่ะ น่าจะได้แหละ ไม่ได้ทุกคน ได้ ผู้หาไปไหนอะหาไม่เจอเลย ดูดิ ไม่เจอเลยแหละ เอาง่ายๆ โดดโดด เฮ้ย เราขึ้นไปตรงนี้ดีกว่าเลยครับทุกคน ขึ้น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  ขึ้นไปกันเถอะ อุ้ยอุ้ยขึ้นมาแล้วนะครับ ผมว่าหลบตรงนี้น่าจะเนียนมากๆ เอ้า ตก โอ้โห what the fuck ขึ้นไปใหม่ อ้าว ชนะนะครับ อะไรวะเนี่ย เริ่มอีกตาใหม่นะครับ ก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ วิธีเลือกแมปนะ ไปดูกัน เป็นอย่างนี้นะครับ จะได้ด่านไหนครับ ได้ด่านไหนเอ่ย ด่านไหนเอ่ย ตึ๊บ เฮ้ย ได้ด่านเดิมทุกคน The Attic เหมือนเดิมนะครับ นี่มาดูซิว่าใครจะเป็น ใครจะเป็นครับผม ถ้าผมเป็นนี่คือฟุกอะ เมื่อกี้คือตาแรก ตานี้คือตาที่สอง คนนี้เป็นนะครับ ฮาเร่ OMG 08 ก็คือแบบ ฮาเร่ โอ้ my god แหละ โอเค เดี๋ยวซ่อน ไปหาที่ซ่อนกัน เพื่อนๆ ไปหาที่ซ่อนกันนะครับ ผมว่าเกมนี้มันน่าจะสนุก สนุกสนานเฮฮานะครับ เฮ้ยตรงนี้โดดได้ด้วยอ่ะเอ้ยดึงเอาทำไมเพื่อนขึ้นไปได้อ่ะ อ๋อขึ้นได้แล้ว ตึ๊บตึ๊บตึ๊บขึ้นมาแล้วนะครับ เพราะว่าน่าจะเนียนพอสมควรนะ ซ่อนอยู่ตรงนี้ ดูดิ shop มีอะไรให้ซื้อเฮ้ย shop จะเป็นแบบเหมือนเหรียญน่ะเป็นเยติอะไรประมาณนี้ เยติ อ๋อคือตัวปะ อะไรงี้ น่าจะดีนะครับไปดูราคาอันนี้จะมีเยติเจคอบ กิซซี่โอ้โหหมีผมอยากได้ตัวเนี้ยเพนด้า มันดูเกรียนดีอ่ะ ผมจะเก็บตังค์ซื้อนะครับทุกคน ผมจะซ่อนอยู่ตรงนี้นะ พอเขามาผมก็จะวิ่งไปด้านหน้าตรงนี้ น่าจะสบายโบกมือว่าไงเพื่อน รีบข้ามมาเร็วนะฆาตกรออกมาแล้ว ฆาตกรออกมาแล้วนะครับ นี่ก็จะเป็นเพื่อนเรามีสัตว์เลี้ยงด้วยเหรอเนี่ยเพิ่งรู้ โดดไปได้ไหมเออโดดมาโดดมา โดดมาแล้วเฮ้ยฆาตกรอยู่ด้านล่างหรือเปล่าเฮ้ยนั่นไง นี่ฆาตกรเอ้ยไม่ใช่ผู้หา หลบตรงนี้ หลบตรงนี้เลยนะครับดีสุด คือมันมองหาผู้หาได้เจอด้วย ดูดิ อุ้ยผู้หาเจน ผู้หาอยู่ไหนวะหายไปไหนเราไม่รู้อะ หลบ โดดโดดโดด เฮ้ยโดดไม่ได้ ตกปะเนี่ยอย่าตกนะขอร้องเออไม่ตกสวย เฮ้ย อ๋อเพื่อนโดดไปโดดไปด้วยดิ เฮ้ยไม่ได้เชี่ยโดดตามเพื่อนมาทำไมวะเนี่ย ชิบหายละกูจะโดนตามเจอเปล่าวะ ไม่โดนหรอก เฮ้ย นั่นไงนั่นไงนั่นไงใครอยู่นั่นครับ ไอ้เหี้ยมันตามผมแล้วทุกคน ไม่คุณจะตามผมไม่ได้ คุณผู้หา อย่าไม่เอา คุณอย่าเล่นอย่างนี้ผมไม่ชอบเลยนะไอ้เหี้ยติดอะไรวะเนี่ย ติดหรือเปล่าโดดปุ๊บจุกไปทีนึง โดนฆ่าเลย what the fuck โอ้โหอะไรวะเราไปดูคนอื่นกัน มีคนอื่นเขาแบบซ่อนเนียนมากเลยอะดูเราดิทำอะไรเนี่ย โอ้โห ซ่อนนานนะเพื่อน ดูดิ เฮ้ยฆาตกรมันโดดสูงขนาดนี้เลยเหรอวะ ตรงนี้ไม่มีคนหรอกฆาตกร นายหามันไม่เจอหรอก คือผมว่านะ ที่หลังผมมาซ่อนตรงนี้ดีกว่านะครับถ้าได้ด่านเดิมเนาะ ตรงนี้มันก็เนียนนะผมว่า ตรงนี้ครับคนซ่อนโอ้โหซ่อนเนียนมากเลยคนชื่ออะไรเนี่ยอาลีฟัก สักอย่าง เรฮันน่าเบนจินะครับคนนี้โอ้โหคนนี้อ่านไม่ออกเลยว่ะ คนนี้อ่านออกฮาเล่โอ้ my god 08นั่นเอง เร็วๆเพื่อนขอให้ชนะนะเหลือเวลาอีก1 นาที 32 วิ ผมว่าชนะอยู่แล้วแหละ ถ้า hide and seek ไม่รู้นะเฮ้ย hide and seek เหมือนจะเห็นแล้วอะ เหมือนจะเห็นแล้วนะทุกคน <coughs> เรามาดูกันดีกว่าว่าท่านมีท่าโบกอะไรบ้าง โอ้โห make it rain ท่าอะไรไม่รู้เนี่ยอันนี้ก็จะมีสัตว์เลี้ยงโอ้โหสุดยอด อันนี้เป็น 60 CR ก็คือตอนนี้เรามี 10 CR เป็น UFO Golden Dog Eye Honey Badger Penguin TV เหรอ Mecha Spider Snow Gentleman King Julien Bat Rubber Ducky Dog อันนี้น่าจะเป็นเติมตังอะไม่เติมไม่เติมไม่คุ้มไม่คุ้ม ไม่เติมด้วย โอ้ยเพื่อนชนะแล้ว อีก27 วิเอง ชนะละชนะใสๆอ่ะ คือเพื่อนเขาซ่อนเนียนจริงๆนะ นี่ก็ซ่อนบนกล่อง คนนี้ก็ซอก ไอคนนี้ก็ซ่อนตรงแถวต้นไม้อันนี้ซ่อนหลังกล่อง อันนี้ซ่อนบนกล่อง ผมพูดไม่ค่อยชัดนะทุกคนผมไม่รู้ว่าเป็นไรนะครับ ก็ขออภัยด้วย โอ้ยชนะแล้วเว้ยแต่ผมถูกฆ่าดิผมไม่น่าโดดลงมาเลยนะครับ ถ้าผมพูดไม่ชัดขออภัยด้วย จบเกมนะครับเหลือ3คน ต่อไปมาดูซิว่าใครจะได้เป็นอ๋อเลือกแมป ผู้ผิด ดูซิจะได้เล่นแมปอะไรแมปอะไร ดูซิ The Workshop Workshop เล่น The Workshop ว่ะ น่าจะดีดูซิว่าใครจะได้เป็นใครจะได้เป็นครับ ดูซิ ใครจะได้เป็น ใครจะได้เป็นใครจะได้เป็น โอ้โหอูเรนเชียนอูเรนชวนดรายสักอย่าง อะไรสักอย่างแหละ ชื่อยาวมากๆโอเค แล้วก็เป็นผู้ซ่อนอย่างเดียว เราก็ไปซ่อนกันนะทุกคน รู้สึกเหมือนจะแหลกเลย
Bye. Bye. Bye.
บายบายอันนี้ ผมก็ขอจบคลิปเพียงไว้เท่านี้นะครับ แล้วก็อย่าลืมติดตามฝากผลงานช่องคาราเมลด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ